ข่าวค่ำ NBT News ช่วงนี้เป็นภารกิจท่านนายกรัฐมนตรีนะครับก่อนที่จะไปถึงเรื่องที่มีการพูดคุยอย่างเป็นจริงจังในระหว่างประเทศระดับประเทศนะครับมาถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับแฟชั่นเพราะอิตาลีเนี่ยเป็นประเทศที่เป็นแฟชั่นนะ
ครับ อืม ใช่ มิลานโน โรมา พวกนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องเกี่ยวข้องกับแฟชั่นหน่อยและประเทศไทยจะเข้าไปมีส่วนอย่างไรนะครับคือในระหว่างการเยือนอิตาลีอย่างเป็นทางการนะครับท่านนายกรัฐมนตรีนะพร้อมกับคณะนะได้พร้อมใจกันนี่นะสวมใส่ชุดนะสวยงามนะสีสันสดใสนะครับแล้วก็ทำมาจากผ้าขาวม้าและผ้าไทยประเภทต่างๆนะครับแล้วไม่ได้ใส่อยู่ที่บ้านอยู่ที่ห้องนะครับ
อืม ครับ
ใส่เดินโชว์กลางเมืองมิลานซะเลยนะครับเพื่อที่จะอวดเสน่ห์ผ้าไทยสู่สายตาชาวโลกครับโดยท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินนะครับและคณะนะวันนี้นี่นะ
แน่
โดดเด่นเลยนะครับกับภูมิอากาศในช่วงนี้นะครับ
ครับ อา
สวมใส่ชุดที่ผลิตจากผ้าขาวม้าเดินโชว์กลางมิลานซะเลยนะครับซึ่งมิลานเนี่ยเป็นเมืองแห่งแฟชั่นเพื่อให้เจ้าของแบรนด์ต่างๆนะชาวอิตาลีรวมถึงนักท่องเที่ยวได้มาเห็นสักหน่อยแมวมองต่างๆเผื่อจะมาเห็นนะครับ <laughs> ผ้าขาวม้าไทยผ้าไทยที่สามารถตัดเย็บออกมาเป็นเสื้อผ้าได้อย่างสวยงามไม่แพ้แบรนด์ชั้นนำของโลกแล้วสามารถใส่ได้ในทุกโอกาสนะต่อยอดไปได้อีกหลายผลิตภัณฑ์นะครับอย่างเช่นนอกจากจะเอามาทำเป็นเสื้อแล้วทำเป็นเข็มขัดเป็นเน็กไทนะครับหรือเป็นโบว์ผูกผมก็ได้ด้วยครับ
อันนี้ก็เสื้อผ้าขาวม้าก็เอามาจาก2-3ส่วนที่เขาเอามาแล้วมาตัดเพราะบางผ้าขาวม้าบางอันก็ไม่พอเพราะตัวผมใหญ่ก็ต้องได้2ผืนเหมือนกันนะครับ
เห็นว่าเดินโชว์ให้ชาวมิลานได้ดูกัน
ก็ใส่ดี นี่ก็เห็นนะผมก็ดูก็อินเตอร์ดีนะ ก็ไม่อายเขานะผมว่านะครับเพราะว่าก็ใครได้เป็นผ้าพันคอใครที่เราสามารถซื้อผ้าขาวม้าแล้วมาสามารถแปรรูปได้จะเป็นผ้าพันคอจะเป็นหมวกจะเป็นใช่ไหมฮะกางเกงขาสั้นหรือจะเป็นใช่ไหมฮะเสื้อซึ่งตัดออกมาก็ดูสวยงามดีก็ท่านก็เห็นอยู่ท่านรัฐมนตรียังใส่อยู่เหมือนกัน นะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าจะให้ไอเดียได้ในการที่ เอาสินค้ามาแปรรูปแล้วก็ได้ราคาที่สูงขึ้นนะครับแทนที่ขายเป็นแค่ผ้าเฉยๆ
ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้ให้ข้อมูลต่อนะครับว่าในการเดินทางไปเยือนต่างประเทศครั้งต่อไปก็จะนำเอาผ้าไทยประเภทต่างๆไปตัดเย็บเป็นเสื้อผ้าเป็นเครื่องใช้อื่นๆเพื่อเป็นการสนับสนุนและผลักดัน ภาคของการผลิตของไทยไปสู่เวทีระดับโลกแต่ยังไม่ได้บอกนะครับท่านบอกขออุบไว้ก่อนไม่บอกว่าเป็นแบบไหนนะครับเพราะว่า
อืม ครับ
แต่ละประเทศที่ไปเนี่ยมันมีลักษณะภูมิประเทศหรือสภาพอากาศมันแตกต่างกันออกไปนะอย่างเช่นที่ท่านบอกว่ามาอิตาลีครั้งนี้เนี่ยมันอยู่ในช่วงต้นของฤดูใบไม้ผลินะครับมันจะเริ่มร้อนๆและอากาศจะสบายๆหน่อยนะครับ
อืม ครับ อา อบอุ่นครับ
อุณหภูมิก็เลยเหมาะสมที่จะสามารถตัดเย็บออกมาเป็นเสื้อผ้าสบายๆแบบนี้ใส่ได้นะ
อืม
แล้วยืนยันนะครับว่าเป็นความตั้งใจของรัฐบาลที่ต้องการสนับสนุนสินค้าพื้นเมืองให้เติบโตมากขึ้นครับ